สวัสดียามเช้าพี่น้อง สวัสดีเช้าวันพฤหัส วันพฤหัสวันที่ 19 เดือน 6 68 นะมึง เล่นลูกกลิ้งสวนลมนีนา เล่นลูกกลิ้ง <coughs> เล่นลูกกลิ้งแล้วก็เล่นสปริงได้ปะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10โอ้ย เศษดินมันอันถือเข้าค่ะ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 เฮ้ย เมื่อย เมื่อยพี่น้อง เมื่อย 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 โอ้ย เมื่อย 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 โอ้ย 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 โอ้ย เมื่อย เมื่อยพี่น้อง เมื่อย เล่นอันสปริงแล้วก็มาเล่นลูกกลิ้งต่อบัดนี้ โอ้ย เล่นลูกกลิ้งแล้วก็มาเล่นสปริงต่อ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 โอ้ย เมื่อยพี่น้อง คลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละครับพี่น้อง แล้วพ้อกันใหม่ในมื้อหน้าเนาะครับ ขอจบคลิปวันที่ 19 เดือน 6 68 เนาะ ออกกำลังกายบ่อยๆ พี่น้อง ว่างก็มา ตื่นทันก็มา แต่ส่วนมากตื่นทัน <laughs> สูงวัยนอนบ่ค่อยหลับพี่น้อง สวัสดีครับ